ตอนนี้เราเดินมาถึงทางราบแล้วนะครับ สองชั่วโมง ที่เราเดินขึ้นเขาลงเขามา
การเริ่มต้นเดินทางของเราใน อี พี ที่แล้วทำให้ทุกคนได้เห็นถึงความสวยงามของธรรมชาติตลอดเส้นทางการเดินทาง อี พี นี้เราจะพาทุกคนมาเหน็ดเหนื่อยกันต่อ กับลานกางเต็นท์แห่งที่ราบสูงบริเวณ
ตอนนี้นะครับเราเล่นน้ำกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางไปยังที่วาง จุดแยกที่วางกระเป๋าไว้เมื่อกี้นะครับ เพื่อจะไปลานกางเต็นท์กันต่อ ตอนนี้เรามาจุดที่วางสัมภาระเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปต่อ ทางนี้นะครับ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปต่อ ตอนนี้นั่ง นั่งพักผ่อนเตรียมสัมภาระกันก่อน ตอนนี้เราเดินมาถึงทางราบแล้วนะครับ สองชั่วโมง ที่เราเดินขึ้นเขาลงเขามา
เราใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมง จากจุดพักที่วางสัมภาระ จนถึงลานกางเต็นท์แห่งนี้ ความเหน็ดเหนื่อยที่สั่งสมมาเริ่มจางหายไป แต่หัวใจก็ยังเต้นแรงอย่างต่อเนื่อง กับภาพความสุขที่กำลังพบเจออยู่ณขณะนี้ต้นไม้ สายลม แสงแดด หรือบรรยากาศต่างๆที่พบเจอที่นี่ อาจจะเหมือนเราสามารถพบเจอได้ทั่วๆไป
โหนี่เรามาจากตรงนั้นก็ถือว่าดี
แต่สิ่งที่แตกต่างนั้นก็คือความรู้สึกของตัวเรา
เกี่ยวมาเลย
ที่ธรรมชาติกำลังสูบฉีดให้หัวใจเราพองโต
กินหมดยังข้าวเหนียว อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่รู้นี่ภาษาไม่กูรู้
หยิบเบียร์ลงก่อนนะ
คำสั่งย้ายข้าราชการ
เดี๋ยวรอข้าวอีกนิดนึง
แพ้ภูเขา
อืมอร่อยนะ ไม่เค็ม
กินข้าวกันเสร็จก็มานั่ง รอบกองไฟกันนะครับ หนาวไหมครับเพื่อนๆ
นิดหน่อยครับ กูต้องพูดไหม มีฉากพูดไหม
ไม่มีบทให้มึงพูด
ผมพูดถึง
ตอนนี้ก็ตื่นเช้าแล้ว หกโมงเช้า บรรยากาศ หนาวหนาว หนาวไหมหนาวเมื่อคืน
ใช่ หนาวผ้าห่มกูเหรออยากรู้ไหม
ผ้าห่มถุงดำ
นี่คือผ้าห่มกู
หายหนาวไหม เพราะว่าอะไร
มึงอยู่ได้เพราะผ้านั้นกู นี่คือผ้าห่มกู
อันนี้พาเพื่อนมาเยี่ยวนะครับ กลางวันแล้วเพื่อนไม่กล้าเยี่ยวเพราะว่า คนเต็มเลย
มึงของเขาก็เต็นท์แบบนี้แต่ว่า
เอ่อตอนนี้ก็กินข้าวเช้ากันนะครับ ก่อนลงจากเขา กับอะไรไปดู ก็ อันนี้ผักบุ้งเหมือนเมื่อวานนะเมื่อคืนหมูทอด
เสียงคือเพิ่งตื่นสุด
สุดๆมากินมา
ไปมาหมดแล้วนี่ ได้เอ้ยพี่เหลือให้นิดนึง
นึกว่าไม่กิน
หยุดดิ มึงอ่ะหยุดแล้วแล้วไอ้ปอไอ้บอล
กูยังไม่กินเลยจ้ะ เมื่อกินข้าวเสร็จ เราก็เก็บสัมภาระทุกอย่าง เพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับลงไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง ต่อไป ระหว่างทางเดินกลับนะครับ ลงเขามานิดนึงก็จะเป็น สวนกาแฟสวนยางของชาวบ้านนะครับ ทางเดินไม่ ไม่ต้องเดินขึ้น ไม่เหนื่อยเหมือนตอนเดินมานะ ชิวๆอยู่
ผ่านไปหนึ่งกิโลแล้ว นี่นะครับทุกคนได้ยินเสียงน้ำตก เรา กำลังจะเดินผ่านน้ำตก ไม่รู้ว่าเป็นน้ำตกที่เราเดินผ่านมาเมื่อวานหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละอันกันเหรอ
ยังไม่ใช่อันที่เป็นกระดิ่ง
ไปดู
ถอดเหรอ ใส่ก็ได้มั้ยมันเปียกอยู่แล้ว
ได้ล้างทีเดียวเลยนะงั้นไปซักออกทีเดียว
รองเท้าเหรอ
เออ
จะถอดเหรอ ใส่ไปเลยเหรอ เปียกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันเริ่มแห้งแล้วเมื่อกี้ได้ตากแดดแต่ถ้าเกิดอันนี้คือได้จุดนี้ดำๆออก
ลื่นนะระวัง
สำหรับ อี พี นี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข และพบกันใหม่ ที่น้ำตกตาดฟานนะครับ